Great Wall Motor ปรับราคาสู้ตลาดเดือด Ora Good Cat ปรับลดราคาสูงสุด 240,000 บาท เดือดสุดๆ แน่นอนวันนี้เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูแบรนด์ Great Wall Motor นะฮะวันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูนะครับการปรับลดราคาของ Great Wall Motor นะถือว่าน่าสนใจแบบขั้นสุดเลยนะฮะแล้วตัวที่น่าสนใจที่สุดวันนี้เป็น Ora Good Cat นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วทางด้านของ Great Wall Motor เขาปรับลงหลายรุ่นแบบมากๆเลยนะครับแต่ตัวที่น่าสนใจที่สุดก็แน่นอนนะฮะ Ora Good Cat วันนี้กันณ์ เรสซิ่งก็เลยจะพามาดูนะฮะ Ora Good Cat ก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวไหนนะฮะราคาประมาณเท่าไหร่แล้วนั่งการขับการขี่นะฮะภายในดูเป็นยังไงนะครับแต่ค่อยไล่เรียงแต่ละประเด็นเลยแล้วกันนะครับพามาเริ่มต้นดูจาก Ora Good Cat บ้านเรานะฮะณปัจจุบันนะ Ora Good Cat นี่คือตัว Made in Thailand นะฮะเพื่อนสมาชิกครับเป็นตัวผลิตไทยแล้วนะครับและณปัจจุบันนี้นะ Ora Good Cat นะครับมีอยู่ 3 รุ่นนะฮะแต่ก่อนเขาจะมีอยู่เป็นประ3รุ่นนะฮะแต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่วิ่งแบบ400กิโลเมตรหน่อยๆอะไรมาเนี้ยไอตัวนี้เขาตัดทิ้งนะครับณปัจจุบันนะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของ Good Cat นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวกลางของเขานะฮะจะวิ่งได้ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับตัวเริ่มต้นนะฮะ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จจะโหดไปไหนฮะ Ora Good Cat แล้วรูปร่างหน้าตานี่ไม่ใช่ว่าธรรมดานะฮะรูปร่างหน้าตาก็ถือว่าเป็นการออกแบบแบบโอ้โหโดดเด่นที่สุดในตลาดรุ่นหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวท็อปตัวที่เป็น GT อยู่ทางด้านหลังของกันณ์ เรสซิ่งนะฮะตัวนี้ณปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปราคาเดิมนะฮะล้านกว่าบาทเพื่อนๆสมาชิกครับตอนนี้ปรับเหลือ 800,000 กว่าบาทโหดไหมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพาไล่เรียงให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะเอาแบบเป๊ะๆเลยแล้วกันเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Ora Good Cat ตัวเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเดิมนะฮะของ Ora Good Cat ถือเรียกว่าตัวโปร ราคาที่ 799,000 บาทแต่ก่อนนะฮะราคา 790,000 นะฮะตีซะว่า 800,000 มีทอน1,000นะครับแต่ตอนนี้ล่าสุดนี้นะครับ Ora Good Cat ตัวโปรนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 629,000 บาทนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ 620,000 โอ้โหแล้ววิ่ง 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเมื่อสมาชิกนึกภาพดูนะฮะหลายท่านอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับได้หลายรุ่นนะครับแล้วก็มีบางรุ่นนะที่อาจจะแบบราคาประมาณว่า 599,000 อะไรประมาณนี้นะฮะแต่เพื่อนสมาชิกอย่าลืมนะฮะนี่ 620,000 นะครับต่างกันไม่กี่หมื่นนะฮะตีราคาก็ 20,000 นะฮะแต่ว่าได้ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จนี่ถือว่าโหดที่สุดถ้าเปรียบเทียบกับราคาณปัจจุบันนะครับแต่ว่าตัวที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยที่กันซิ่งยืนข้างคันนี้นะฮะเรียกว่าตัว Ultra นะครับแต่ตัว Ultra เนี่ยกับตัวที่เป็นตัว Pro นะครับแทบไม่แตกต่างกันขออนุญาตเล่าแบบนี้นะฮะแทบไม่แตกต่างกัน 480 กิโลเมตรการชาร์จทั้งคู่นะฮะแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันแทบทั้งหมดแต่ว่าแตกต่างกันที่ออปชั่นภายในบ้างเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูตัวนี้บ้างตัวนี้ปกติตัวนี้เรียกว่าตัวท็อปสมัยก่อนนะฮะตัวนี้คือตัวท็อปแล้วนะแต่ตอนนี้เรียกว่าตัวรองท็อปนะครับ ตัวทางด้านของตัว Good Cat Ultra นี้นะครับราคาเดิมนะฮะราคาเดิมของเขาอยู่ที่ 899,000 บาทตีซะว่า 900,000 มีทอน1,000นะฮะราคาเดิมนะครับแต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับ 729,000 บาทสำหรับตัว Ultra นะฮะนี่คือตัวท็อปเมื่ออดีตนะครับสมัยก่อนออกมาใหม่ๆของ Good Cat นี่คือตัวท็อปแล้วนะฮะต่างจากตัวเริ่มต้นคือตัวโปรเนี่ยเพียงแค่ตีค่าสัก100,000นะครับแต่ว่าโอ้โหผมว่ารูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันอย่างนี้นะฮะแล้วมีของแจกของแถมเยอะขนาดนี้นะเล่นได้ทุกตัวนะฮะอย่าลืมนะฮะต้องย้ำนะฮะว่า 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จถือว่าเป็นรถที่ระยะการวิ่งระยะแบตเนี่ยให้มาเยอะแบบมากๆเลยนะครับแล้วทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว GT ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปสูงสุดเลยนะฮะมาดูตัว GT กันนะครับและทีนี้มาดูทางด้านของตัวท็อปของเขานะครับก็เป็น Ora Good Cat ตัวที่เป็น GT นะฮะอันนี้คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยหล่ออยู่แล้วนะฮะแต่ตัว GT เนี่ยแต่งมาให้ด้วยนะเพื่อนๆสมาชิกครับของแต่งเต็มคันเลยนะฮะแล้วก็แรงด้วยนะครับ177 แรงม้าซึ่งถือว่าโอ้โหแรงแบบน่าดูเลยนะครับสำหรับรถเก๋งไซส์นี้นะฮะแล้วก็ทางด้านของตัวระยะการวิ่งนะอยู่ที่ 460 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับราคาณปัจจุบันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับราคาณปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้น 850,000 นะครับตัว GT นะราคาเดิมของเขาล้านกว่าเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิก ล้านกว่าตอนนี้เหลือ 850,000 ได้รถเท่ๆแบบนี้นะฮะได้ของตกแต่งขนาดนี้นะครับแรงม้าก็ได้เพิ่มด้วยและการวิ่งก็ถือว่าวิ่งเยอะพอสมควรนะ460 กิโลเมตรต่อการชาร์จถือว่าน่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวกันซิ่งขออนุญาตพาไปดูจุดอื่นๆมุมอื่นๆนะฮะวันนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกเรื่องของสเปคนะครับเราจะพามาคุยเรื่องของราคาเป็นหลักเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทวนนิดนึงแล้วกันนะถ้าเกิดราคานะฮะมีอยู่3รุ่นนะครับของ Ora Good Cat นะครับตัวเริ่มต้นนะปัจจุบันเป็นตัวประกอบไทยแล้วนะฮะตัวเริ่มต้นเนี่ยแต่ขนาดว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะยัง480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยนะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับราคา 620,000 นะสำหรับตัวโปรนะครับส่วนตัวที่เป็นตัวรองท็อปอยู่ที่ 729,000 บาทตัว Ultra นะฮะส่วนตัวที่เป็น GT เนี่ยเหลือเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้นนะครับน่าเล่นทุกตัวกระซิ่งบอกงี้แล้วกันนะว่าราคานี้น่าเล่นนะฮะถามว่าทำไมถึงน่าเล่นนะเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นอื่นๆนะราคาอยู่มาสัก 590,000 เลยประมาณนี้อันนี้เพิ่มขึ้นอีกไม่เท่าไหร่นะฮะได้ Ora Good Cat ตัวโหดตัวแรงๆเลยนะฮะ480 กิโลเมตรต่อการชาร์จด้วยนะครับแล้วมาดูด้านท้ายของตัว Ora Good Cat ตัวที่เป็น GT นะฮะของแต่งนี้จัดหนักจัดเต็มมาเลยนะฮะล้อมงล้อแม็กชุดแต่งรอบคันมาให้แน่นเปี้ยขนาดนี้นะ ราคาตอนนี้ 850,000นะครับเพื่อนๆสมาชิกคือแพงกว่าตัวธรรมดาอยู่ประมาณสัก100,000 200,000เท่านั้นนะครับแล้วระบบต่างๆเนี่ยให้มาแบบชนิดว่าจัดเต็มนะเนี่ยฮะเดี๋ยวกันซิ่งเปิดให้ดูด้านท้ายไอตัวด้านท้ายเนี่ยกดปั๊บเขาจะเปิดของเขาเองนะฮะถ้าเป็นตัว GT จะเป็นอย่างนี้นะหรือถ้าเกิดจะปิดก็สามารถกดตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นอัตโนมัติเลยแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็ต้องดึงอยู่นะฮะต้องใช้มือประคับประคองอยู่ก็คือออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเลยแหละตัว GT อ่ะถ้าเกิดว่าใครนะฮะที่ชอบรถแบบโอ้โหมาพร้อมๆเต็มๆนะฮะ GT เนี่ยเราซิ่งแนะนำเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะลองนั่งด้านในกันแล้วมาดูด้านในนะฮะของ Ora Good Cat ตัวที่เป็น Ora Good Cat GT นะฮะซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปสูงสุดนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับ แบบโคนขออนุญาตใช้คำว่าแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกตอนนี้ราคาเหลือ 850,000นะฮะ แล้วลดได้ขนาดนี้นะโอ้โหที่น่าโดนจริงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆสมาชิกมานั่งดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วดูบรรยากาศโดยรอบนะเกรซิ่งสูง 171 เซนติเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ราวๆ91 กิโลนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ตัวใหญ่พอสมควรนะแต่ขึ้นมานั่งเนี่ย Ora Good Cat เนี่ยก็ซิ่งมองว่าก็ไม่ได้คันเล็กเลยนะฮะอันนี้ตัวนี้เป็นเบาะแบบไฟฟ้ามาด้วยนะจัดเต็มแทบจะทุกระบบนะฮะอันนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกครับซิ่งขออนุญาตปรับให้ดูเบื้องต้นนะแล้วก็ตัวที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าออกแนวสปอร์ตนะฮะสไตล์ GT นะฮะบอกว่ามีการตัดสีตัดอะไรให้ถือว่าดูดีและกันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังว่านั่งแล้วเป็นยังไงนะครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูด้านหลังของตัว GT นะครับค่ะแล้วมานั่งดูทางด้านหลังนะฮะของด้านของ Ora Good Cat ตัว GT นะครับก็ถือว่าความใหญ่เนี่ยใช้ได้เลยนะครับแต่นี่ระยะขาจริงๆเหลือเยอะนะแต่เล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะครับรถของ Ora ตัวที่เป็น GT เนี่ยต้องมีคนนั่งข้างหน้าก่อนนะฮะเบาะก็จะเลื่อนไปให้นะครับก็ตอนนี้เบาะมันเลื่อนมาหลังสุดนะครับก็ยังถือว่าระยะขาเหลือเยอะนะฮะระยะหัวก็เหลือพอสมควรนะฮะแล้วก็มีช่องที่สามารถจะเปิดรับแสงลงมาได้นะครับก็ถือว่าให้มาเต็มเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับรถสเปคแบบนี้นะฮะให้มาขนาดนี้ราคาเริ่มต้น 850,000 เนี่ยโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะครับสุดๆจริงๆถ้าเกิดว่าใครชอบนะอย่าลืมนะฮะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ Ora Good Cat เนี่ยราคาเนี่ยเล่นได้แล้วผมบอกนี้แล้วกันนะฮะแต่แล้วมาดูทางด้านท้ายนะฮะของรถ Ora Good Cat นะฮะนี่คือตัวธรรมดานะตัวเริ่มต้นกับตัวรองท็อปนะฮะก็จะเป็นแฮชแบ็กสามารถจะเปิดได้นะครับด้านหลังเนี่ยฮะเปิดแล้วก็สามารถจะเข้าไปในตัวรถนะฮะอันนี้ก็ทะลุได้เลยนะครับข้าวของก็เก็บตรงนี้ได้ ถือว่าเหมาะกับหลายๆท่านแน่นอนนะครับเพราะรถแฮชแบ็กเดิมทีนะถ้าเป็นสมัยก่อนในประเทศไทยเราเนี่ยรถกลุ่มนี้ราคาสูงมากนะฮะแพงแบบมากๆแต่ว่าเนี่ยได้ขนาดใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ได้รถ EV ด้วยนะราคาเริ่มต้น 620,000 เนี่ยยังไงก็น่าสนใจมาดูด้านในนะฮะของ Ora Good Cat ตัวที่เป็นตัว Standard นะก็คือตัว Pro นะครับกับตัว Ultra ตัวรองท็อปนะฮะกับตัวเริ่มต้นภายในเนี่ยก็ถือว่าแบบออกแบบได้อารมณ์แบบว่าคลาสสิกนะฮะผมอนิยามคำว่าอย่างนั้นแล้วกันนะคือขึ้นมาเนี่ย อารมณ์โค้งเว้าอารมณ์ต่างๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกดูแล้วจะไม่เบื่อ คือดูในกล้องเนี่ยอาจจะดูแบบเอ๊ะมันไม่ค่อยยังไงหรือนึกไม่ออก ผมแนะนำว่ามาลองสัมผัสดูนะครับ เพราะว่า Ora Good Cat นะค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับในการออกแบบนะครับ ดูไม่น่าเบื่อจริงๆนะครับ แต่ระบบความปลอดภัยกับระบบต่างๆนะครับ ก็ถือว่าให้มาทันสมัยแบบน่าดูเหมือนกันนะครับ สามารถจะเปิดรับแสงได้ด้วยนะ อันนี้ทั้งตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตัวรองท็อปนะฮะถือว่าน่าสนใจ นั่งสบายนะครับ นั่งสบายไม่อึดอัด นี่คือกันณ์เรสซิ่งตัวใหญ่นะ นั่งสบายๆเลย ถ้าเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายที่ตัวไม่ใหญ่มาก โอ้โหขับสบายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูด้านหลังกันบ้างนะฮะว่าตัวธรรมดาเนี่ยนั่งข้างหลังแล้วจะเป็นไงนะครับมานั่งด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าไม่อึดอัดเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกคันใหญ่น่าดูนะ รถขนาดนี้นะฮะราคาเริ่มต้น 620,000เนี่ย ผมดูนี่ยังไงก็คุ้มนะเพื่อนๆสมาชิกลองมาดูแล้วกันนะฮะลองมานั่งดูคันจริงๆอ่ะชอบแน่นอนนะครับ อันนี้คือตัวรองท็อปนะครับที่นั่งเนี่ยแต่ว่าตัวเริ่มต้นกับตัวรองท็อปเนี่ยคล้ายๆกันนะฮะต้องบอกงั้นนะครับขนาดอะไรต่างๆคล้ายๆกัน คือนั่งแล้วรู้สึกสบายเลยนะฮะเปิดรับแสงเปิดอะไรได้นะครับ มีที่จับมีอุปกรณ์อะไรให้ถือว่าครบครันนะฮะเบาะนี่เป็นเบาะหนังด้วยตัวเนี้ยโอ้โหราคาเนี้ยยังไงก็คุ้มนะฮะน่าโดนจริงๆนะครับ ก็คือ Ora Good Cat ตอนนี้นะฮะถือว่าคุ้มน่าดูราคาประมาณนี้ผมแนะนำเพื่อนๆสมาชิกเลยนะครับ หรือถ้าใครสนใจนะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่ด้านหน้าโชว์รูมได้เดี๋ยวกันซิ่งจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ซื้อได้ทั่วประเทศนะฮะสามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับ หรือเพื่อนสมาชิกอยู่ใกล้สาขาไหนของ Great Wall Motor สามารถเข้าไปลองขับลองขี่ได้จะชอบแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ